สวัสดีครับ มาครับมาดูว่าลุงเพชรกินข้าวกินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้เนาะ มีหยังกินหม้อกับข้าวลุงเพชรนี่เนาะ <laughs>
กินข้าวกันดังเนาะลุงเอ้ย
นี่ครับโอ้ย
อืมโอ้ยกินแต่ของเก่าๆเนาะเจ้านี่สมพอจังเจ้าร่ำเจ้ารวยเนาะ
ป่นกบ ป่นกบกับนึ่งนั่นลวกผักครับ กับข้าวว่างเที่ยงนั่นล่ะมันยังเหลืออยู่ครับก็เลยกินครับ มีส้มตำครับส้มตำนี่
ลวกผักอันนั้นเด็ดสันลุงเอามาให้เพิ่น
ลวกผักหันยังบ่ทันสุกครับลวกผักไอ้ดอกผักกะหล่ำ นี่ครับ กับข้าวลุงเด้อครับกับข้าวแลงลุงเด้อนี่กับข้าว
จังสินี่เจ้าก็อยากโซ่ให้เพิ่นเห็นเนาะลุงเอ้ย เบิ่งให้เพิ่นแหน่เด้อให้บ้านให้เมืองเอ้ย
กับข้าวลุงเพชรเด้อครับเด้อนี่
อืม
กับข้าวแลงลุงเพชร
เบิ่งให้เล่าแหน่ดูโตนสารเล่าแหน่
เบิ่งให้เลยครับ
อืม
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
น้องก็คือปวดตาข้างนี้